สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันเช้าวันนี้นะครับเช้าวันจันทร์ที่หกพฤษภาคมนะครับ ก็เป็นวันหยุดราชการเนื่องจากวันหยุดชดเชยนะครับวันฉัตรมงคลเมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่สี่นะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลพื้นที่ไหนบ้างมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองบ้างนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับเช้าตรู่วันนี้โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองก็คือในโซนแถว อีสานนะครับอีสานตอนบนแถว จังหวัดบึงกาฬนะครับบึงกาฬนครพนมแล้วก็สกลนครนะครับนี่คือช่วงช่วงเช้านะครับช่วงเช้าตรู่เลยแล้วก็พอช่วง สายๆนิดนึงก็ยังคงอยู่จุดฝั่งนี้นะครับ แถวบึงกาฬแถวนครพนมสกลนครแล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วนนะครับ รวมทั้งในส่วนของโซนอุตรดิตถ์แล้วก็พิษณุโลกบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเกิด พายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงได้ในบางพื้นที่นะครับถ้าดูจากในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ นี่คือโมเดลในช่วงวันที่เจ็ดนะครับเอ่อขออภัยนะครับในช่วงเจ็ดนาฬิกาวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูไปไล่ดูนะครับพอหลังจากนั้นช่วงประมาณ เก้านาฬิกานะครับสิบนาฬิกาก็ยังกระจายตัวอยู่โซนอีสานตอนบนนะครับเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับกาฬสินธุ์แล้วก็สกลนครรวมทั้งในส่วนของมุกดาหารนะครับ แล้วก็ แถวบึงกาฬนะครับเริ่มจะมีในส่วนของกลุ่มฝนเข้ามานะครับพอช่วงสายๆนะครับ ไปดูช่วงที่จะเยอะนะครับเริ่มฝนจะเริ่มเยอะประมาณช่วงเที่ยงเลยนะครับเที่ยงก็จะเริ่มมีในส่วนของ กลุ่มฝนเข้ามาแล้วนะครับถ้าดูจากพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ นครพนมสกลนครมุกดาหารครับกาฬสินธุ์ ยโสธรอำนาจเจริญครับอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น พระนครศรีอยุธยานะครับสุพรรณบุรี สระบุรีลพบุรี แล้วก็ชัยนาทอ่างทองรวมทั้ง ราชบุรีนะครับราชบุรีนครปฐมแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับในช่วงเที่ยง ภาคตะวันออกเป็นในส่วนของจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดนะครับโดยเฉพาะจันทบุรีตรงนี้สีเข้มนะครับรวมทั้งสระแก้วนะครับสระแก้วปราจีนบุรีนะครับตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกาวันนี้นะครับ แล้วก็แถวสุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ รวมทั้งระนองนะครับภูเก็ต ตรังมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับในช่วงในรอบนี้นะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ก็จะเห็นข้อมูลนะครับว่าหลายพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับลมกระโชกแรงได้นะครับดูจากตรงนี้นะครับ โมเดลวันที่สิบโมเดล สิบสองนาฬิกานะครับพอช่วง สิบสามนาฬิกา จะเห็นว่ากระจายตัวมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะโซนอีสานและก็ตะวันออก สีเข้มเลยนะครับสีเข้มมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ สกลนครนะครับนครพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์ในสีเข้มเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ยโสธรอำนาจเจริญนะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษร้อยเอ็ดนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ ขอนแก่นนะครับแล้วก็นครราชสีมาตรงนี้นะครับสีเข้มเลยนะครับโซนนครราชสีมาฝั่งนี้ รวมทั้งเพชรบูรณ์นะครับจังหวัดเลยเพชรบูรณ์เลยแล้วก็หนองบัวลำพูบางส่วนนะครับนี่คือโซนทางด้านอีสานชัยภูมิบางส่วนนะครับ แล้วก็โซนภาคตะวันออกนะครับฉะเชิงเทรานะครับชลบุรี ระยองจันทบุรีตราดนะครับแล้วก็สระแก้วปราจีนบุรีรวมทั้งนครนายกนะครับสีเข้มเลยนะครับ ตรงชัยนาทนะครับชัยนาทแล้วก็พระนครศรีอยุธยานะครับตรงนี้ราชบุรีเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์บางส่วน รวมทั้งทางด้านโซนภาคใต้นะครับตั้งแต่ ชุมพรลงมานะครับ ระนองโซนนี้ระนองพังงากระบี่นะครับ ภูเก็ตตรัง สตูลนะครับหาดใหญ่สงขลานะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างจนถึง ระยะลานราธิวาสนะครับโซนนี้มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้หมดนะครับ วันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่น่าจะค่อนข้างจะหนักนะครับถ้าดูจากในส่วนของกลุ่มโมเดลฝนนะครับดูลักษณะการกระจายตัวเน้นตั้งแต่ภาคอีสานลงมาภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้วันนี้นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องเรียกว่ามาก หนักเพิ่มขึ้นนะครับก็คือมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ช่วง สิบสี่นาฬิกาจะเห็นว่ากระจายตัวได้ดีมากนะครับในช่วงนี้ ไล่มาโซนภาคกลางนะครับภาคอีสานก่อนนะครับตั้งแต่จังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพู แล้วก็ชัยภูมิขอนแก่นนะครับ มหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับนครราชสีมาปราจีนบุรีสระแก้วนะครับ ฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับรวมทั้งนครนายก ตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับราชบุรีนะครับตรงนี้จะเป็นราชบุรี ราชบุรีกาญจนบุรีนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ แถวชุมพรนะครับชุมพรระนอง สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังนะครับสตูลหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงได้นะครับถ้าดูจากในส่วนของ โมเดลตรงนี้นะครับโมเดลตรงนี้จะเห็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับตรงนี้ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับถ้าดูในส่วนของ ลักษณะพายุก็จะเห็นนะครับว่าครอบคลุมตั้งแต่ทางด้าน ภาคกลางภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะโซนอีสานตอนกลางลงมาจนถึงอีสานตอนล่าง รวมทั้งภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ทั้งหมดนะครับ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองตรงนี้ สิบสี่นาฬิกานะครับพอไปดูช่วง สิบห้านาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบหกนาฬิกาก็มีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นนะครับ จะเห็นว่าโซนอีสานตอนใต้ เกือบทั้งหมดนะครับตอนกลางลงมาจนถึงตอนใต้นะครับตั้งแต่เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีบางส่วนนะครับ นครพนมมุกดาหารนะครับ อำนาจเจริญยโสธรกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีนะครับครอบคลุมหมดนะครับ รวมทั้งโคราชนะครับนครราชสีมาแล้วก็ภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับตั้งแต่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนะครับ สระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็ภาคกลางพระนครศรีอยุธยา พระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนะครับนครปฐมแล้วก็สุพรรณบุรีบางส่วนราชบุรีนะครับ ภาคใต้นี่ตั้งแต่เพชรบุรีลงมาประจวบคีรีขันธ์นะครับ ชุมพรแล้วก็ระนอง พังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับ แล้วก็สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานะครับ นี่คือโมเดลในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาวันนี้จะเห็นว่าหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงได้นะครับในช่วงบ่ายนะครับตรงนี้โมเดล สิบหกนาฬิกานะครับ ไปดูช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาก็ยังมีการกระจายตัวอยู่จุดเดิมนะครับแถวโซนอีสานนะครับ สีแดงเข้มตรงนี้จะเป็นรอยต่อของสกลนครมุกดาหารแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับเฝ้าระวังนะครับตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ อำนาจเจริญอุบลราชธานียโสธรศรีสะเกษนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นมหาสารคาม นครราชสีมาแล้วก็ขอนแก่นนะครับ รวมทั้งหนองบัวลำพูแล้วก็อุดรธานีหนองคายมีโอกาสเจอพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ส่วนตะวันออกนะครับฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับ ระยองจันทบุรีตราดนะครับแล้วก็สระแก้วปราจีนบุรีด้วยนะครับส่วนภาคกลางยังคงเป็นพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนะครับ สุพรรณบุรีชัยนาทอุทัยธานีนครสวรรค์รวมทั้ง นนทบุรีปทุมธานีนะครับ ตรงนี้จะเป็นภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรนะครับระนอง พังงากระบี่นะครับกระบี่แล้วก็สุราษฎร์ธานี ตรังนะครับ ตรังพัทลุง ยะลานะครับนี่คือในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับในช่วง วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่หก เอ่อ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับช่วงค่ำวันนี้หลายพื้นที่นะครับถ้าดูจากภาพตรงนี้นะครับหลายพื้นที่มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองพอช่วงวัน จันทร์ที่หกนะครับวันช่วง สิบแปดนาฬิกา ยังเป็นโซนนี้นะครับโซนแถวรอยต่อของอุดรธานีสกลนครนะครับกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรศรีสะเกษ อำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ ศรีสะเกษรวมทั้งสุรินทร์นะครับมีโอกาสเจอพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ แล้วก็ภาคใต้บางส่วนนะครับตรงนี้โมเดลช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ ดูกลุ่มฝนค่อนข้างจะกระจายตัวพอสมควรนะครับในโซนภาคใต้นี่ก็คือตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลนะครับ นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่ยะลานราธิวาส มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองหมดนะวันนี้ถือว่าจากโมเดลเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดฝนหนักในหลายพื้นที่นะครับถ้าดูจากโมเดลนะครับ ช่วง สิบเก้านาฬิกาก็ยังเป็นจุดนี้นะครับแถวโซน อุดรธานีขอนแก่นนะครับกาฬสินธุ์ สกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับอำนาจเจริญยโสธร สุรินทร์ สุรินทร์แล้วก็ ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ จันทบุรีแล้วก็ตราดส่วนตะวันออกยังเป็น แถวประจวบคีรีขันธ์ระนองนะครับตรังสตูลสงขลายะลานราธิวาสนะครับ นี่คือในส่วนของโมเดลพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับ ในช่วง วัน ช่วงวันจันทร์ที่หกนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับช่วงหัวค่ำพอไปดู ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็ ยังคงอยู่จุดโซนนี้นะครับแถวอุบลราชธานี ศรีสะเกษสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ สุอุดรธานีนะครับขอนแก่น กาฬสินธุ์นะครับนี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับในส่วนของ สภาพอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้นะครับวันจันทร์ที่หกนะครับแล้วก็ไปดูในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับเลื่อนลงมาด้านใต้มากขึ้นนะครับฝั่งนี้ จะเป็นศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ หนองบัวลำพูขอนแก่นบางส่วนพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรนะครับแล้วก็อุทัยธานีนะครับถ้าดูจากลักษณะของโมเดลตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นนครศรีธรรมราชนะครับสุราษฎร์ธานียะลานะครับ มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงได้นะครับ ตรงนี้พอไปดูช่วงเที่ยงคืนนะครับ ก็จะ มีกลุ่มฝนอยู่แถวนี้นะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับสุรินทร์แล้วก็รวมทั้งกำแพงเพชรพิษณุโลกนะครับสุโขทัยพิจิตรนะครับ ก็เพชรบูรณ์รวมทั้งหนองบัวลำพูนะครับชุมแพเลยนะครับนครสวรรค์นะครับมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับนี่คือโมเดลในวันนี้นะครับถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งถ้าดูจากโมเดลนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงได้หลายพื้นที่เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับยังคงต้องเฝ้าติดตามระวังลมแรงนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ